สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงทีมที่ผ่านระดับ Infinity 3 นะครับ ทีมที่ผมใช้นะครับ จะเป็นทีมตีไวนะครับ ส่วนมากนะครับ buff ที่ผมหานะครับ จะเป็น buff เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับให้กับคุกกี้ในทีมนะครับ buff อื่นนะครับก็จะพวกเพิ่มความเสียหายต่อเนื่องนะครับ เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มอัตรา critical นะครับ มากนะครับ buff ที่ผมใช้นะครับจะเป็นเพิ่มความเร็วโจมตีให้แก่ทีมนะครับ ส่วนทีมนะครับผมก็ใช้ให้สอดคล้องกับ buff นะครับ buff ตีไวนะครับจะใช้ได้ดีนะครับกับพวกทีม stun นะครับตัว heal นะครับจะใช้มินช็อกนะครับเพิ่มความเร็วโจมตีนะ ส่วนตัว damage นะครับเพื่อนๆจะใช้เป็นโซเบก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นโฮลี่วอลี่นะครับเอามาแทงนะครับ แล้วก็ให้ลูกสนเป็นตัว damage ก็ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับแรกๆนะครับ เพื่อนๆต้องหา buff ความเร็วโจมตีให้แก่ทีมก่อนนะครับถ้าไม่เจอสถานีนะครับ เพื่อนๆก็รีใหม่ได้เลยนะครับรีจนให้เจอสถานีก่อนนะครับ ถ้าช่วงแรกๆนะครับ ถ้าเราไม่ซื้อ buff ก่อนนะครับ ทีมฝั่งเรานะครับจะผ่านยากนะครับ
A few moments later.
ส่วนทีมที่ใช้ตีบอสนะครับระดับ Infinity 3 นะครับ ผมจะใช้ทีมประมาณนี้นะครับ มีบาซูก้านะครับทวิตลี่นะครับโซเบข้าวลายนะครับ แล้วก็ตัว heal จะเป็นเพียววานิลานะครับ ส่วน buff ที่ใช้นะครับจะเป็น buff เพิ่มความเร็วโจมตีให้แก่คุกกี้ในทีมนะครับเดี๋ยวมาดู buff กันนะครับ buff ก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับ เพิ่มอัตรา critical นะครับ เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ เพิ่มความเสียหายแก่บอสด้วยนะครับ buff นี้ก็สำคัญมากนะครับ แล้วก็จะมี buff นะครับการฟื้นฟูนะครับ buff เพิ่มความเสียหายต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ อันนี้จะเป็นพวก buff ย่อยนะครับ buff ย่อยต่างๆนะครับ จะเป็นพวกเพิ่มพลังชีวิตนะครับ หรือว่าฟื้นฟูนะครับ แล้วก็จะมี buff cool time นะครับ อีก buff หนึ่งนะครับที่สำคัญมากนะครับสำหรับสายโจมตีระยะไกลนะครับ นี่ครับคือเมื่อวางสายโจมตีระยะไกลนะครับ4ชนิดขึ้นไปนะครับ จะเพิ่มพลังชีวิตนะครับ แล้วก็จะมี buff นะครับ วางคุกกี้โจมตีระยะไกลนะครับ2ตัวแล้วก็4ตัวนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีทั้ง2เลยนะครับ buff นี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอก็ให้เพื่อนๆรีบซื้อเลยนะครับ ส่วน buff อื่นๆนะครับ ส่วนมากนะครับ จะเน้น stat นะครับ ความเร็วโจมตีนะ เพื่อนๆก็เอาไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้สุดเลยนะครับ สมบัติที่ใช้ตีบอสนะครับ จะใช้เป็นพวกนาฬิกานะครับตำราแล้วก็สมบัติตีบอสนะครับ ที่จริงใช้นกหวีดนะครับ แทนสมบัติตีบอสได้นะครับ เงื่อนไขการตีบอสนะครับระดับ Infinity 3 นะครับทำ damage เกิน 60 ล้าน damage นะครับที่จริงนะครับเปลี่ยนสมบัติเป็นนกหวีดดีกว่านะ ถ้า damage มันไม่ถึงนะครับเดี๋ยวผมก็ขอรีใหม่แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ลองตีไปก่อนนะ แล้วก็ใช้มือกดเร่ง skill ของคุกกี้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอกดมือเร่ง skill ก่อนนะครับ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ได้ประมาณ 60 ล้าน damage นะครับ คิดว่าถ้าใช้นกหวีดนะครับ คะแนนน่าจะพุ่งสูงกว่านี้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ